ลืมใส่ยังวะ เรียบร้อยพี่น้องเด้อมามากินข้าวเที่ยง หรือว่ากินข้าวแรงนะโอ้ยแมงวันก็ใส่วลายพี่น้องเอ้ยมามาแซ่บๆฮ่าผมแมงวันกับผม หลานชายก็กินข้าวผัด แต่เซนเอ้ย โดยนะแม่
โดย
เซนกินข้าวหยังเนาะ
ข้าวผัด
โว้แซ่บบ่ แซ่บบ่ ฮะ พี่น้องเอ้ย โดยกับทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเนาะ วันนี้มาพบมาพ้อกับสาวพวงกะ อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บรรยากาศฮ้อนฮ้อนเนาะ ฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวพวงสิมาตำหมากหุ่งเนาะหรือว่าหมากละกอนะพี่น้องเอ้ย ตำหุ่งกินข้าวก่อน กินข้าวเที่ยงหรือว่ากินข้าวแลงกันเลยเนาะ ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยยักบักหุ่งก่อน อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า เอามีดจักสะพวงบถนัด <laughs> สะพวงถนัดแบบนี้ <laughs> ขูดเอามันง่ายพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า ไวทันใจดี เจียนี่ ขูดเอาก่อน หากระดำหน้าแล้ววัง สองสามมื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ยสะพวงก็ได้ บ่ค่อยมีคลิปลงเนาะดำให้ดำหน้า หลังโซฟาหน้าสิริน ตื่นเช้ามากก็แล่นลงทุ่งนา ค่ำมากะ นอนพักผ่อน นอนพักผ่อนเอาแห้งดำหน้าพี่น้องเอ้ย อย่าฟ้าลืมเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอย่าฟ้าลืมสาวพวงเด้อพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่ง เสียบักหุ่งพี่น้องเอ้ย บักหุ่งเฮาก็เอาในต้นนี่แหละในนาเฮาเอง มื้อนี้ก็มืดบดจนกระเดดจนกะ บดเอ้าอยู่พี่น้อง ฝนสิตกบ่บ่ อยากฝนตกแห้งแล้วเนาะ แต่ว่าฮ้อนเอ้า แดดเฮ็ดปวกสิออกบ่ เมื่อวานนี่ไปหาเห็ดปวกก็บ่ได้ซับ <laughs> เห็นเขาเจ้าเอาลงเฟซว่าเห็ดปวกหลาย บัดเราไปหาบ่มีพี่น้องเลยบ่ได้ <laughs> บ่มานเนาะ บ่มานคือกับเจ้า ขูดเอามันง่าย เอามีดจักเอาบ่ถนัดซ่าพี่น้อง ตำบักหุ่งกินกับข้าว ปิ้ง ปิ้งปลาหรือว่าปิ้งไก่เนาะ แซ่บกินกับตำบักหุ่ง แต่ที่แต่เฮาบ่มีปิ้งไก่กับปิ้งปลามีแต่ตำบักหุ่ง <laughs> กับแกงหน่อไม้ ขูดเนี่ย จักเอาก่อนมัน ใกล้สิหมดแล้วเนาะ อืมบักหุ่งบ่มีในเลย เม็ดเดียวก็บ่มีพี่น้องเอ้ย หลายเติบ เรียบร้อย ตำหมักหุ่งกินกับข้าวตอน แลงพี่น้องเอ้ย ตำหมักหุ่งอันเส้นหมักหุ่งแล้วเนาะ ก็สิประมาณนี้ ขาวงาม ตอนนี้ก็ช่วยข้าวพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวฮ้อนกินกับตำหมักหุ่ง ช่วยข้าวตอนแลงๆ แล้วก็ตำหมักหุ่งกินกับพี่น้องเอ้ยนี่ อ่า
ใช่ คือไม่กินข้าวอะไรใช่ เออมันนั่งกินแล้วพอแล้ว นั่งกินเงินว่ายุ่งครบเลย ใช่เอ้ย
ซาช่วยข้าวพี่น้องเอ้ยนี่ ช่วยข้าวกินกับตำมังหุ่งนี่มังหุ่งเขาก็จักไว้เรียบร้อยแล้วโอ้ยวันนี่เนาะ นี่ อืม
ยกไปหัวอย่างว่าเอาขี้หอนสถิต ไม่อยู่ตรงเด็ดออกมา พอจะขาพัดมันสิ โอ้มันแต่
มาพี่น้องเอ้ยตำมังหุ่งเด้อบานที่นี่ มาละกอหรือว่ามังหุ่ง ใส่ปลาแดกก่อนเนาะอืมหอม กลิ่นหอมจะตรวจอยู่ ใส่ได้กันแซ่บ เอาน้ำปลาก่อน มะนาว
พายตังนะ
อืม ใส่ได้ยังสม อืม สมเปรี้ยว จางไหมนี่ใส่เกลือ ชิมก่อนมันก็ ลืมใส่ยังวะ ยัง ยังมาใกล้กันเด้อ
ให้ตังมาเด็ก
คกกันหน่อยพด สิล่นเลยนี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้องมานี่ ขวดคกเลยยับเข้ามาใกล้ๆนี่ขวดนี่ นี่สีสัน แซ่บแซ่บกินเลยพี่น้องเลย อืมอ่า เรียบร้อยพี่น้องเด้อมามากินข้าวเที่ยง หรือว่ากินข้าวแรงนะโอ้ยแมงวันก็ใส่ว่าหลายพี่น้องเอ้ยมามาแซ่บๆฮ่าผมแมงวันกับผม หลานชายก็กินข้าวผัด แต่เซนเอ้ย โดยนะแม่
โดย
เซนกินข้าวหยังเนาะ
ข้าวผัด
โอ้แซ่บบ่ แซ่บบ่ ฮะ <laughs> แซ่บหรือบ่แซ่บ โอ้ยแมงวันก็ใส่ว่าหลาย ยามฝนแมงวันหลายมามาเข้ามาเข้ามานี่ เด้อเด้อเด้อนี่
อะไรใช่
ผักแก้มผักกะสิประมาณนี้แหละ
ได้ใจนะ
ปลาทูตัวหนึ่งพี่น้องเลย <laughs> ก็สิเป็นปิ้งปลาทูนี่แหละ <coughs> มามามา กินข้าวเข้ามาเลยเข้ามาเลยหลานชายกันนั่งก่อนเลย กินเช่นกิน กินอ่าเช่นกินอ่า แซ่บอร่อยพี่น้องเอ้ย ตำมะฮุง แล้วก็แก้มข้าวปุ้นน้ำนี่ มามา กินข้าวก่อนเด้อวันนี้ มาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย แซ่บๆวันนี้ แซ่บบ่ตะเซน โอ้ตะเซนก็เลียบวงอีก ตะเซนแซ่บบ่ อืม มาเด้อแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ขออนุญาตกินข้าวก่อน